ท่านประธานที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน กระผม Somsri Chomtee เลขาธิการพรรคชาติหน้าค่อยพัฒนา ในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยฝ่ายแค้นแบบบัญชีรายชื่อสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับวันนี้ก็วันที่ วันที่ยี่สิบเอ็ด เดือนแปดหกเจ็ดเวลาตีห้า ขอผมขออนุญาตกราบเรียนว่า วันนี้กระผมจะอภิปรายในเรื่อง ไม่อยากติดคุก ไม่เอาเมียแม่ม่ายที่มีลูกสาวติดท่านประธานที่เคารพครับ ก่อนที่จะ อภิปรายในประเด็นนี้ ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญที่กระผมยกขึ้นในสภาแห่งนี้ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านนายกหญิงคนใหม่ของพวกเรา ก็ขอให้ท่านฟอร์มคณะรัฐมนตรีให้ดี คนที่ไม่มีมลทินท่านประธานครับ อย่างเช่นเช่น ท่าน นายกคนที่แล้วก็โดนศาลรัฐธรรมนูญ ถอดถอนจากตำแหน่งเพราะว่าไปแต่งตั้ง คนที่มีมลทินคนที่ไม่ใสสะอาด ก็ขอฝากนะฮะขอให้ท่านนายกหญิงของเราได้ บริหารชาติในเมืองไปครบถึงปีเจ็ดสิบ ท่านประธานครับ คุก มีขังไว้มีมีไว้ขังคนจนท่านประธานที่เคารพครับ คนรวยไม่ค่อยได้ถูกขังเท่าไหร่หรอกอันนี้เป็นสัจธรรมความจริง แต่ผมไม่ซีเรียสนะฮะ ที่ผมซีเรียสเรื่องที่ผมอภิปรายในวันนี้ก็คือว่า ไม่อยากติดคุก ไม่เอาเมียแม่ม่ายที่มีลูกสาวติด ในอดีตที่ผ่านมานั้น ผู้ชายของเรา ชอบแม่ม่ายที่มีลูกสาวติด ปรากฏว่าไงท่านประธานครับ พอเด็กสาวก็น่ารักขึ้นทุกวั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 น เวลาเมียไม่อยู่ ก็หาเรื่องติดคุกอ่ะท่านประธานครับ ทำไงได้สาวๆอ่ะ ยิ่งต่ำกว่าสิบแปดปียิ่งติดคุกหัวโตอ่ะท่านประธานครับ ท่านประธานก็เหมือนกันอ่ะ ก็ชอบสาวๆทุกคนชอบสาวๆทั้งนั้นแหละอ้อๆทั้งนั้นแหละเมียเผลอไม่ได้ท่านประธานครับ ไม่ต้องกับผมอ่ะ เมียสี่ห้าคนเผลอไม่ได้ท่านประธานครับ แฉลบไปเรื่อยกับสาวๆอ่ะ ที่กับผมชูคิดประเด็นนี้ขึ้นมาได้ก็เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆผู้ชายก็ผมพูดเล่นไปอย่างนั้นแหละนะฮะยังไงมันก็ผู้หญิงผู้ชายก็ต้องอยู่ด้วยกัน ถึงมีลูกสาวก็ต้อง บังคับจิตใจตัวเองอย่าไปถลำ เข้าไปลึก แต่ที่เห็นมาที่ผมที่ผมกล่าวมาเนี่ยคือผมเห็นมาแต่ผมก็พูดเล่นเป็นตลกตลกไปอย่างนั้นแหละว่า แต่อย่าไม่อย่าติดคุกอย่าไปเอาเมียแม่ไม้ที่มีลูกสาว ก็พูดเล่นนะท่านประธานครับ นะในขณะพูดเล่นก็พูดจริงด้วยอ่ะ ผู้ชายเราต้องระวังนะ หาเรื่องติดคุกอ่ะไปเอาเมียแม่ไม้ที่มีลูกสาว ครับผมก็อภิปรายเท่านี้นะครับผมอภิปรายเล่นๆไปอย่างนั้นนะท่านประธานเพื่อทำให้คนดูมากๆหน่อยเดี๋ยวนี้ของผมคนดูสี่สี่พันกว่าแล้ว เกตแปดเดือนที่ผ่านมา ใน YouTube อ่ะ ทำไงได้คนไม่มันไม่ดังอ่ะท่านประธานแต่ถ้าคนดังก็แป๊บเดียวก็ได้สี่ห้าแสนคนดู อ่า ร้อยล้านสองร้อยล้านคนดู แต่เราก็ทำไปอย่างนั้นท่านประธานที่เคารพครับท่านเล่นๆไปอย่างนั้นแหละเพราะว่าประเทศไทยของเราเสรีนี้เสรีประชาธิปไตยนะฮะ ทุกคนแสดงออกได้แต่อยู่ในกรอบของกฎหมาย ขอบคุณครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ